ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย คิวรอนบรัชแปรงทำความสะอาดผิวหน้า จักรยาน แอล เอ
อ่ะโอเคในละครเรื่องนี้มีผู้หญิงอีกหนึ่งคน
ครับ
ที่คุณจะต้องแบบ take care ดูแล
เออทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะพี่หมากคะเออ
ก็เขาเขาดูดีเขาดูน่าทนุถนอมไง
เอาแล้วนี่ไม่น่าทนุถนอมได้ไง
คิมคิมไม่รู้ว่าไม่ต้องหรอก
ตัวบางล่าง
ไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวไงจริงๆทั้งกองเลยคือ
แต่ผมได้ยินมามีสองคนที่ได้ยินมา
มีใคร
มีมีหมากกับตะ
ใช่
หมากกับตะที่จะเยอะสุดเลยที่จะคอยดูแลเขาแบบ
ไม่มันเป็นนิสัยผมอยู่แล้วครับผม
แต่ตะแต่ว่าเขาบอกตะนี่จะออกแนวลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เออเออเออเดี๋ยวมาดูนะอยากเห็นแล้วล่ะว่า
เดี๋ยวไปถามเขาว่าจริงหรือเปล่า
ว่าทำไมถึงต้องแยกกัน take care อ่ะ
ฮะ
ขอเชิญน้องดิวจ้า
สวัสดีครับ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยเออ
สวยขึ้นไหม
นางก็ตัวบาง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเออมือข้างหลังเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ผมผมเห็นเลยมือคุณอย่างนี้เลยอ่ะอย่างนี้เลย
ตัวไง
ทำไมมันพอดีเอวอย่างนี้เลยอ่ะทำไมพี่นั่งอยู่ไม่เห็นจับพี่บ้างเลย
ผมไม่ลอกไง
ของคุณโอ๋เดี๋ยวก่อนโอ๋ไม่ใช่แม่เขาอยู่ที่บ้านเขายังไม่คิดถึงแม่เดี๋ยวเขาคิดถึงแม่แล้วเดี๋ยวเขาจะกอดหล่อนเอง
แม่น่ะ
อ้าวคุยกับน้องดิว
สัมภาษณ์แล้วทำไมได้ข่าวเปลืองตัวสุดๆเล่นเรื่องเนี้ย
เออ
จริงป่ะแต่เป็นพี่พี่ชอบนะ
จริงค่ะ
มันรู้สึกกระจุ่มกระจวย
ไม่แต่จริงๆอ่ะคือไม่ค่อยเห็นดิวเล่นละครนะ
ใช่
แต่ตอนนี้เล่นเยอะนี่
จริงๆเรื่องนี้เล่นเต็มๆเลยค่ะ
ทำไมคุณดิวทำไมเรื่องนี้บอกเปลืองตัวคืออะไร
ก็ก็ไม่เชิงเปลืองตัวขนาดนั้น แต่ก็เหมือนกับประมาณว่า เราก็คงเป็นหน้าใหม่ในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายเขาก็มากระลิ้มกระเรียนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
พูดว่าดูแลดีกว่าพูดว่าดูแล
ได้ข่าวว่าตอนแรกเลยคุณหมากก็แบบอู้เข้าไปก็มองนั่งมอง
สวย
สวยไงครับสวยไง
ไปไหนก็จะมองตลอดนี้ใช่ไหมอันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
จริง
จริงใช่ไหม
จริงค่ะ
แล้วพี่เมย์ล่ะพี่เมย์ไม่สวยเหรอ
เรียกแม่ครับ
ไม่ยอมตอบบทกับหนูเลย
ไอเมย์ไอเมย์เล่นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกนี่ไม่ยอมตอบบอกเขาฟังแขกรับเชิญก่อนนะเออเขาบอกว่า
ไม่คิมเขาแบบพี่รู้ว่าพี่คิมเนี่ยทำกันบ้านมาดีแล้วก็ทบทวนมาแล้วไง
บางทีคิมก็ง่วงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องการคนต่อบทนะ
เออแต่ไม่ต่อเลย
ไม่ต่อค่ะทั้งที่แบบว่าฉากต่อไปต้องเข้ากับหนูนะคะเขาไปต่อกับพี่ดิวทั้งๆที่แบบอีกสามฉากกว่าจะถึงเขาอ่ะ
อาการของคำว่า
ฟอร์มหมาแก่ฟอร์มหมาแก่ฟอร์มหมาแก่
แสบท้องแสบท้องหิว
เออ
ผมบอกว่าเรื่องนี้นอกจากจะแบบ เปลืองตัวแล้วยังดราม่าสุดๆด้วยบท
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาจะเล่นออกแนว comedy กัน แต่ของดิวจะค่อนข้างแบบเครียดอยู่คนเดียวดราม่าอยู่คนเดียวไล่ตามผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็ค่อนข้างแบบว่าจิกตลอด
เพราะตาม
จิกยังไงจิกยังไงเมื่อก่อนวันก่อนผมนั่งดูอยู่
เขามาเนาะ
คุณทำได้ไง คุณทำได้จิก
จิกผู้ชาย
กบมานี่ซีอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแบบจะอยากได้กบมา
อย่าจับอย่าจับคิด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 
ส่วนพระเอกนางเอกนี่เขาบอกว่าเล่นเป็นตัวเองสุดๆเลย
พี่หมาค่ะเล่นเป็นตัวเอง
บ้า
ไอ้นี่โยนให้เขาตลอดเลย
บ้าพี่บอกแล้วว่าพี่ทำการแสดงนะ
แต่ว่ามันเหมือนพี่หมากมากเลยค่ะกบนี่เป็นผู้ชายที่ปากเสีย แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบกวนประสาทนางเอกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะเหมือนก็จะเป็น feel คล้ายๆหมากคิมเวลาตีกันนะคะ
เออแต่คุณทะเลาะกันตลอดเลยนะนอกฉากคุณผมก็ด่ากันว่ากันตลอดเลยนะ กี่เรื่องกี่เรื่องหาเรื่องไปนะปัญญาชนปัญญาชนเขาก็อย่างนี้นะก็ทะเลาะทะเลาะกันอย่างเงี้ย
ยังพ่นปลาร้าใส่กันอยู่ไหม
อย่างนี้ก็เป็น
เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม
เป็นคู่จิ้นเหรอ
คู่จิ้น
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 เขาเป็นคู่จิ้นคู่หนึ่ง
มีหลายคู่ไงคุณหมากคิมบอยมากกี้
ใช่ ยาย่านาเดชน์เอ้ยแล้วแล้วจริงไม่ต้องถามเลยนะว่าสนิทกันแค่ไหน
เขาสนิทกันอยู่แล้ว
แล้วสนิทมั้งไหมอ่ะดิวสนิทกับพวกเขามั้งไหมสองคน
จริงๆจริงๆกองนี้ค่อนข้างเราทุกคนสนิทกันเนาะจริงๆก็มีน้องคิมมีพี่หมากมีพี่ชอนอะไรอย่างเงี้ยเราทุกคนค่อนข้างสนิทกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่พี่อยากรู้มากเลยเนี่ย เวลาอยู่กองถ่ายเนี่ย คนที่ชื่อเมย์เขาทำอะไรบ้าง
ใครเมย์ที่คุณกลัวๆเหรอ
ไม่ผมบอกว่าผมไม่รู้จักผมแค่ติดตามผลงานเขาไอ้คุณอย่าพูดผมเป็นพิธีกรนะผมต้องถามถึงนักแสดงในเรื่อง
เชิญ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 
เป็นยังไงบ้างฮะ
เป็นยังไงบ้างความประพฤติ
พี่เมย์จริงๆแล้วเขาก็อยู่ในกองเขาค่อนข้างเป็นวัยรุ่นเนาะเหมือนแบบพวกเราเลยกลมกลืนมาก
เขา relax ใช่ไหม
ใช่เขา relax
แต่เขาเป็นหัวหน้าใน
เขาเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้า
เออเขาชอบเนอะเขาแอปไง
ไม่หรอกเพราะว่า
นางแอปเหรอ
เวลามาทำงานอ่ะเขาจะ relax เขาจะมีความสุขแต่ถ้ากลับไปสู่ชีวิตจริงเขาจะเครียด
หัวหน้าอะไรอ่ะหัวหน้ายังไงอ่ะ ไม่หัวหน้ายังไง
แบบอย่างเช่นนำเต้นอย่างเงี้ย
นำเต้นด้วย
นำเต้น
นั่นออกไหน
อายไหมล่ะ
ให้ดูหน่อยดิ
เฮ้ยจริงเหรอ
คุณเมย์เขาทำยังไงแต่ฉันเชื่อคุณเมย์เขาเต้นสุดพลัง
เต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย
เอาเพลงมา
อ่ะ
เต้นยังไง
อ่ะเพลงมา
ว่า
อ่ะ
โอ้โห
เอาให้มันเอาให้มันหน่อยดิ
ฉันเชื่อว่าคุณเมย์สอนนะต้องสุดพลัง
ไม่จริงแล้วอยู่อยู่ในกองถ่ายเมย์เขาเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
เขาเป็นอย่างนี้ค่ะเขาคุยภาษาเดียวกัน
เขาเก็บกดจากคนที่บ้านหรือเปล่า
ใช่ใช่เขาเครียด
แล้วคือตอนแรกๆพวกเรายังจะเต้นไม่เป็นแต่คือเขานั่งแกะท่าใน iPad เสร็จปุ๊บเขาก็สอนแบบเต็ม step มากแล้วเขาเต้นสุดจริงๆอ่ะ
เหรอแล้วเปิดเพลงไหมเปิดเพลงได้ไหม
เปิดด้วย
เฮ้ยนี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อัดคลิปด้วย
จริงเหรอ
คลิปจริงเหรอเนี่ยยังมีนักแสดงคนหนึ่งน้องชอน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นไงบ้างชอนที่แบบมาเล่นละครด้วยกัน
เป็นคู่เกย์กัน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุยกับไอ้ชอนไม่เครียดเหรอ
ไม่เขาบอกเขาชอบ
ชอบ
รักเลยนะ
ผมชอบ
เธอ
ครับผมเขาเป็นคนแบบดูมีสาระดี
ใช่
แต่เขาบอกว่าเออหมากหลงรักชอนนะ
จริงเหรอ
ใช่มัน
แล้วลงมาคิดว่าตัวเองเป็นเกย์หรือเปล่า
เฮ้ยบ้า
จริง
จริงจริงจริง
เออใช่ครับใช่ใช่
ไม่มันเป็นประเด็น
มันเป็นสับสน
เพราะว่าเราเคยคุยกันก็มีพี่เมย์เป็น
นั่งล้อมโต๊ะเลยล้อมโต๊ะล้อมโต๊ะโต๊ะกลมเลย
ก็นั่นแหละค่ะก็เริ่มประเด็นขึ้นมาว่าว่าแบบเคยเป็นเหมือนในฮอร์โมนบ้างหรือเปล่าที่แบบสับสนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกไม่เป็นไม่เป็นแต่พี่หมากบอกว่าเคยเป็น
เออใช่
ทุกคนแบบ
เพราะว่าเพราะว่าทุกวันนี้ผมอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะมากไงอยู่กับไอ้ณเดชน์อย่างเงี้ยอยู่อยู่กับมันแล้วเวลาอยู่กับมันแล้วมันเฮ้ย
มันหล่ออย่างเงี้ยเหรอ
มีความสุขว่ะเออ
ฟินฟิน
ก็เลยแบบเฮ้ยพี่ผมเออรู้สึกว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่ใช่
รู้สุขกับสนุกต้องแยกกันนะ
ใช่แยกกันนะมันหมายถึงว่ามีความสุข
มีความสุขอยู่แล้วแบบสบายใจอะไรอย่างงี้ฮะ
อ๋อถ้าเจอผู้ชายหล่อๆหรืออะไรมันจะรู้สึก
อย่าง
นั้นไหมรู้สึกว่าเอ้ยเรา
ไม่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 
ไม่ได้ขนาดนั้นหรือว่า
แล้วแต่คนแล้วแต่คนครับแล้วแต่คนที่แบบคุยด้วยแล้วแบบอาจจะคุยถูกปากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วกับชอนอย่างเงี้ย
แล้วชอนก็สนุกดีฮะก็เขาเป็นคนที่ดูมีมีสาระที่ทางที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสาระก็เลยไปเจอคนแบบนี้แล้วแบบเฮ้ยเฮ้ย
ใช่นี่ใช่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เอางี้
หนุ่ม
ละครเรื่องนี้นอกนอกเหนือจากมีใครเล่นอีกบ้างอ่ะมีคุณเมย์
ครับ
มีคุณชอนนะฮะ
ตา
คุณตา
ตาวลิศ
พี่นิกเดอะสตาร์
นิกเดอะสตาร์
พี่ชมพู่
คุณชมพู่ก่อนบ่ายคุณแหม่ม
พี่แจ๊ค
อุ้ยเยอะเนาะ
แล้วก็พ่อแม่
ตัวละครค่อนข้างเยอะ
อุ้ยพี่แหม่ม
พี่แหม่มพี่หนุ่มสันติสุข
ใช่ใช่คู่นี้ฮามาก
เออสองบ้านเลยอ่ะอ่าติดตามได้
ติดตามได้
เบรกอ่ะ
วันนี้นะฮะทางรายการนะครับก็มีโทรศัพท์ไร้สาย Panasonic สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ดิจิตอลมามอบให้ด้วย
วาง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 
ค่ะ
หนูถือไว้
ดีดีใช้ดี
วันนี้ขอบคุณนะฮะดาราน้องคิมน้องหมากแล้วก็น้องดิวด้วยขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคิมที่ให้เปิดบ้านเนาะยังไม่เคยให้ใครเปิดเลยใช่ไหม
ใช่สิ่งเลยอ่ะก็ปกติไทยครัวได้ใหม่นะคะทุกวัน
นี่เขามีชื่อต้นมงต้นไม้ติดไว้ด้วยนะ
เออทำไมต้องติดอ่ะ
กันเกรา
กันเกรามะ
เอาเหรอ อ่านไม่ติดอ่านอ่านฮะคิมอ่านพี่อ่านคิมอ่านคิมอ่าน
ถ้าหนูอ่านหนูก็อ่านกันเกรา
อันนี้เขาฝรั่งเขาโอเคแต่เธอทั้งแก่ทั้งไม่ฉลาด